รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมากันที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ตำบลท่าข้ามแห่งนี้นะคะ ติดแม่น้ำบางประกงค่ะ ยังคงความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์น้ำมีป่าชายเลน มีเกาะนกด้วยนะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของตำบลท่าข้าม ทั้งยังมีวิถีชีวิตของการทำประมงให้เห็นอยู่ด้วยนะคะ แต่ที่ไม่ธรรมดานั้นก็คือ ที่นี่มีโลมาด้วยค่ะ จะมีโลมาเข้ามาในพื้นที่เป็นประจำทุกปี เพราะว่าบริเวณนี้มีปลาดุกทะเลจำนวนมาก ซึ่งเป็นอาหารที่โลมาชอบ จึงเกิดเมนูจานเด็ดตามฤดูกาลนะคะ เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่หาทานได้ยากมากทีเดียวแต่รับรองได้ว่าถ้าได้ลองลิ้มชิมรสแล้วต้องติดใจน้ำลายสอกันเลยทีเดียว อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นไปดูกันค่ะ
วิถีชีวิต ชาวท่าข้ามสมัยก่อนเนี่ยก็จะหาส่วนใหญ่ก็จะอาชีพชาวประมง เพราะว่าที่ท่าข้ามเนี่ยมันก็ไม่มีไร่มีนานะก็มีแต่ทะเลก็ทำประมงกัน แต่สมัยก่อนชาวประมงเนี่ย เขาจะออกจับกุ้งจับปลาตอนช่วงน้ำไหลลงนะ ใช้ อวนไปกลาง หรือทอดแหอะไรเงี้ย ตอนช่วงที่น้ำเนี่ย พัดพาปลาเข้าอวน พอน้ำหยุดตัวไม่ไหลแล้วเขาก็เลิกกลับเวลาที่จะจับปลาเนี่ยมันแค่ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง พอน้ำขึ้นเขาก็กลับกันช่วงนั้น พอต่อมามันความเจริญเกิดขึ้นมันก็มีเรือยนต์มีอะไรนะ ก็พัฒนากันขึ้นมาใช้แรงงานเรือยนต์อะไรทีแรกก็ยังใช้เรือยนต์แค่วิ่งไปตอนที่หลังก็ใช้เรือดุน ใช้เรือยนต์เอาดุนเอาอะไรจับเนี่ยมันก็กุ้งปลาก็น้อยลงไป อันนี้ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็มีส่วนที่ว่า เดี๋ยวนี้น้ำมันเสียบ่อยนะ พอน้ำเสียกุ้งปลามันก็มีตายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ กุ้งปลาก็น้อยลงไปสมัยที่ผมเด็กๆเมื่อ ตอนผมอายุ10 กว่าขวบเนี่ยจะต่างกันเยอะมากเลยปูม้านี่หรือปูทะเลอะไรเนี่ยเข้าป่าไปเดี๋ยวเดียวกับบานเตแล้วเดี๋ยวนี้มันหายากมากนะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ว่าผมก็ดีใจ ว่าในแม่น้ำลุ่มแม่น้ำบางปะกงและในปากอ่าวแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมีการเลี้ยงปลากระพงเกิดขึ้น ช่วงปี ประมาณ ปี 40 ก่อนปี 40 มานะมาถึงปี 42 โอ้ยเลี้ยงเป็นแหล่งใหญ่ในประเทศไทยเลยนะเพราะว่า เลี้ยงแบบว่าเราไม่ต้องไปขุดบ่อขุดอะไรเอาอวนไปทำกระชังไว้ในแม่น้ำ แล้วก็เอาปลามาเลี้ยงแล้วก็ เอาเหยื่อให้เขากินเขาก็โตไปแล้วตอนนั้นได้เลี้ยงใหม่ๆก็คนยังเลี้ยงกันน้อยเนี่ย ตามที่รู้ก็ประมาณ 6-7 เดือนก็จะได้ตัว 6-7 ขีด 7-8 ขีดเนี่ยนะเพราะว่าเป็นปลาอยู่ในไซส์ คนจะนิยมกินจนปลาในไซส์ประมาณ 6-7 ขีด 7-8 ขีดอะไรเงี้ยนะมันก็อันนั้นมันก็ ดีอยู่พักหนึ่งนะครับ ทีนี้ว่า ทำไมถึงตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามันก็เกิดจากน้ำเสียนะ เกิดจากน้ำเสียอย่างหนึ่งเกิดจากว่า คนเราเนี่ยถ้า ไม่คนเลี้ยงปลาหรือชาวบ้านก็ดีคนเลี้ยงปลาจะสำคัญ ว่าต้องมีจิตสำนึกว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือต้องให้น้ำสะอาดใช่ไหม ต้องให้น้ำสะอาดปลาไม่อยู่ได้แต่ พอมีการน้ำเสียขึ้นมานิดๆหน่อยๆคนเลี้ยงปลามีปลาตายในกระชังก็ช้อนทิ้งช้อนทิ้งช้อนทิ้งกันไป ผมเคยพูดกับนายกเทศบาลว่า ถ้าขืนแบบนี้เนี่ยต่อไปจะเลี้ยงกันไม่ได้นะเพราะน้ำเนี่ยเป็นหัวใจของการเลี้ยงปลา พูดกับคนที่เขาเคยเลี้ยงปลาเขาเคยได้เยอะๆเขาก็ไม่แยแสไม่อะไรไม่สำคัญสำหรับไอ้นี่ตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยเสียจนมากขึ้นมากขึ้นตอนก่อนเนี่ยผมก็ทำประมงทำหอยทำอะไรเยอะพอน้ำเสียก็เลิกและอีกอย่างหนึ่งก็ตั้งใจไว้ว่าตอนที่ทำประมงอ่ะ เราก็จับกุ้งจับปลามาเยอะเพราะว่าทำมาตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่อยากชวนทำมาตั้งแต่เด็ก พอลูกสาวคนเล็กเรียนจบปี 42 เรียนจบได้รับปริญญาบัตรแล้วก็ ตั้งใจว่าเลิกแล้วไม่มาจับแล้วอันนี้ก็พอดีมีปลาโลมาเข้ามา ก็หันมาพาท่องเที่ยวชมปลาโลมาชมธรรมชาติในปากอ่าวแม่น้ำบางปะกงครับเริ่มจากผมเริ่มตั้งแต่ปี 42 นะเริ่มเป็นคนแรกร่วมกับนายกเทศบาล สมจิตพันธ์สุวรรณเนี่ยครับ ช่วงนั้นเนี่ยเยอะพอ 42 43 44 45 อะไรนี่เต็มไปหมดปลากระชังปลา กระพงก็เยอะตอนนั้นปลากระพงยัง ไม่ตายอ่ะนะก็เยอะ ตอนนั้นยังไม่ถึงว่าที่ว่าปลากระพงตายนะปลากระพงก็เยอะ คนก็มาเที่ยวดูกระชังวิถีชีวิตเลี้ยงปลากระพงบ้างดูโลมาบ้างแล้วก็ ดูนกที่เกาะก็เยอะนะครับช่วงนั้นนะเยอะมาก
เรามากันที่เกาะธรรมชาติท่าข้าม หรือเกาะนกกันก่อนค่ะ เป็นเกาะที่เป็นป่าชายเลนที่เกิดจากการตกตะกอนของสายน้ำบางประกงค่ะ เป็นเวลาหลายสิบปี จนกลายเป็นผืนดินขนาดใหญ่กลางปากแม่น้ำบางประกง ผู้คนที่มาเยือนที่นี่นะคะ ยังสามารถล่องเรือชมโลมา บริเวณปากแม่น้ำบางประกงได้อีกด้วย ปัจจุบันค่ะเกาะธรรมชาติท่าข้ามนี้นะคะ มีพื้นที่ประมาณ 125 ไร่ ตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำบางปะกง หมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
แต่อันที่จริงอ่ะโลมาเนี่ยนะ ไม่ใช่เพิ่งมีนะตอนผมเด็กๆพายเรือไปโรงเรียนข้ามฟากเนี่ยสมัยก่อนแถวนี้ยังไม่มีถนนต้องข้ามฟากไปฝั่งบางปะกงไปเรียนที่นั่นพายเรือข้ามไปเนี่ยมีข้ามก็ว่ายอยู่กับเรือก็มีแต่มีมานานแล้ว และอยู่ทั้งทับทั้งปีด้วยสมัยนั้นนะ แต่ตอนที่หลังนี่เขาออกไปเข้ามาตอนหน้าหนาว ตอนตุลาต้นตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยพอหน้าลมลงมาเนี่ย และธรรมชาติของปลาหรือคนชาวประมงสมัยก่อนเนี่ย เขาจะ ดูลมนะลมเนี่ยกับปลาเนี่ย พอลมเขาจะวิ่งสวนปลาน้ำกันงานสวนกับลมเนี่ยอย่างตุลาเนี่ยเริ่มเป็นลมตะวันออกนะออกจากฝั่ง เนี่ยเห็นไหมปลาก็จะวิ่งเข้ามาน้ำก็จะเข็มเข้ามาน้ำก็สวนกับลมนะไม่ใช่น้ำตามลมนะ เพราะว่าบังเอิญด้วยนะว่าพอเดือนตุลา ฝนก็หมดนะลมก็ลงน้ำจะเค็มไล่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยมันก็ ช่วงนั้นนะดูโลมากันช่วงที่ เริ่มจากตุลาไปถึงกุมภามีนาแต่ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่แต่อยู่ทะเลเขาไม่ได้เข้ามาใกล้ต้องออกไปทะเลถึงจะเห็นเขา มันกำหนดได้ไม่เหมือนก่อนนะแต่ก็ยังพาไปได้มันก็อยู่ที่ว่า คนที่จะไปเที่ยวดูโลมาเนี่ยต้องใช้เวลานะผมว่ายังพาเที่ยวก็ยังเห็นอยู่เพราะว่าต้องใช้เวลาออกไปทะเลเนี่ย เขาไม่ได้อยู่คงที่เราไปเนี่ย ต้องไปวิ่งดูว่าฝูงเขาจะอยู่ที่ไหนถ้าเขาอยู่คงที่เดิมมันก็เจอเร็วหน่อยแต่ต้องถึง3 ชั่วโมง แต่ถ้าต้องไปวิ่งหาอาจจะต้องถึง4 ชั่วโมงเพราะว่าวิ่งว่าฝูงเขาจะอยู่ตรงไหน ทีนี้ตอนนี้ก็เลยว่า เป็นคนที่ว่าไม่เหมือนที่ช่วงที่เขามีเข้ามาใกล้ๆคนนั้นก็มาเที่ยวกันเยอะใช่ไหมมาเที่ยวกันเยอะ พอ คนก็มาแค่ 4-5 คนรวมกันเดี๋ยวเดียวก็เต็มลำเรือก็ออกได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้ที่จะเที่ยวกันน้อยก็คือมา 2-3 คนเนี่ย มันใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเนี่ยค่าใช้จ่ายของเรือมันเยอะใช่ไหมมันต้องแพงขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะมารวมกันก็ไม่แน่ว่าจะมีคนมาหรือเปล่าการท่องเที่ยวมันก็เลยไอ้นี่ไปแต่ก็ยังพอมีมั่งที่เขามาเป็นคณะอะไรเงี้ย ก็ยังมีพอเที่ยวได้นะอย่างที่เกาะเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของป่าชายเลน ที่เกาะเนี่ยที่ตำบลท่าข้ามเนี่ยมันมีอยู่ดีอยู่ที่ดินปลูกต้นไม้และป่าชายเลนเนี่ยจะงามถ้าเดินที่เกาะเนี่ยบางคนสังเกตจะได้ยินเสียง ไอ้พวกกุ้งก้างอะไรมันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะไรกันอย่างเงี้ยนะเขาเรียกเกาะนกอยู่ข้างๆเลยครับเดี๋ยวกงข้ามไปเนี่ยเคยข้ามไปเที่ยวไหมล่ะก็ผมก็มีเรือพาอยู่นะก็มาก็พาไปดูที่เกาะแล้วก็พาชมปากอ่าว ล่องชมปากอ่าวถ้าอยากจะไปดูปลาโลมาก็ต้องใช้เวลาแต่ผมพาไปน่ะ ผมก็อยากจะให้เจอนะทำไมเจอเหมือนมันก็ไม่ โกหกหรือเปล่าฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวต้องให้เวลาผมหาต้องสละเวลา
เอาละค่ะมาถึงเมนูจานเด็ดของวันนี้นะคะนั่นก็คือหัวปลาดุกผัดฉ่าอาหารตามฤดูกาลค่ะ
ด้วยน้ำพริกแกงหน่อยนึง เราอย่าใส่เยอะ ใส่แค่นิดเดียว ตามด้วยปลา ปลาดุก ที่เราตัดหัวแล้วทำแล้วอะไรแล้วแล้วเราลวกพอสะดุ้งน้ำให้เมือกมันออก แล้วเราก็มาเริ่มผัด ให้หอม หอมเครื่องแกงเขานะเราก็เติม น้ำมันหอยก็ซีอิ๊วขาวก็เราใส่ซอสหน่อย ให้มีรสชาติหน่อย เราก็จะเติมน้ำไปนิดนึง เราเติมน้ำตาลไปนิดนึง เติมเกลือนิดนึง จะใช้เกลือแทนน้ำปลาแล้วก็ผงซอสผงขวดซอสเนี่ย นะกระชายซอย เนี่ย แล้วแต่คนชอบเยอะชอบน้อยนะกระชาย ตามด้วยมะเขือ เราผัดดูชิมรสชาติกำลังดีแล้วเราก็เริ่มใส่ เม็ดพริกไทยอ่อน พริกอ่อน ใบมะกรูด ใครมาท่าข้ามต้องกินผัวปลาดุกผัดชาแกงส้ม ปลาดุก ปลาทูแล่ แล้วหน้านี้จะมีหน้าเดียวด้วยนะหัวปลาดุกแต่ ถ้าจะให้นี่คือมีตลอดทั้งปีแต่หัวเขาจะไม่มีจะมีทั้งตัว เพราะเรือเราทำเรือประมงถ้าใครจะมาเที่ยวที่หมู่บ้านหัวแหลมหมู่ 1ตำบลท่าข้าม ที่ตำบลท่าข้ามนะ หน้าเนี้ยคือหน้าหนาว มีลมมีปลาโลมาเข้ามาเขาก็จะมาฮุบหัวปลาดุก ก็อาหารที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านเราก็คือแกงส้มปลาดุก ผัดชาปลาดุก แล้วเราก็ยังมีปลาทูแล่ปลาทูแล่คือเรามีโป๊ะอยู่ปากอ่าวนี่ ก็เอาเข้ามา แล้วหมู่บ้านเรานี่คือบ้านหัวแหลมนี่เราทำการประมงอย่างเดียว มันจะมีแต่อาหารทะเลล้วนๆพวกกุ้งพวกปลาพวกอะไรนี่มี ที่นี่มีพร้อมหมด เพราะเรือประมงเย็นจะออก พอกลางคืนเขาจะเข้ามา เนี่ย เราก็จะมีแต่ของสดๆถ้าใครคิดว่าจะมาเที่ยวที่นี่ ขอให้สั่งล่วงหน้ามาบอกมามีผู้ใหญ่เอหมู่ 2เป็นคนรับ แล้วส่งมาที่หมู่ 1เป็นคนทำอาหารเพราะหมู่ 1มีวัตถุดิบ ตลอดไม่มีขาด ของดีปลาดุกผัดชา ของบ้านหัวแหลมตำบลท่าข้ามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองหัวจากนะคะ ได้บอกมาว่าวันนี้ค่ะ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ทางกลุ่มทำแล้วขายดิบขายดีมาโชว์แล้วก็มาบอกวิธีการทำให้ได้รู้ให้ได้ทราบอีกด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันค่ะ
เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจต้นกล้าป่าชายเลนหรือเป็นผู้ประสานงานนะคะ หลังจากที่เราได้พัฒนาป่าชายเลนในชุมชนคลองหัวจากนี้นะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของบางปะกง เทศบาลพรหมเทพรังสรรค์นะคะ ตอนนี้ธรรมศาสตร์กับทางกฟผ.ก็ได้ร่วมมือกันที่เข้ามาช่วยเหลือคนในกลุ่มพื้นที่ของเรานะคะได้ในการพัฒนาป่าหลังจากที่เราได้ ทำการพัฒนาป่าที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กในชุมชนนี้แล้วนะคะ ในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่เราสามารถที่จะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่ามาต่อยอดได้ เพื่อที่ให้คนในชุมชนของเราเนี่ยได้มีอาชีพเสริมรายได้เสริมขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์ต้นกล้า การสานตะกร้าใบจากที่เอามาทำเป็น แทนถุงดำนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเป็น ใบขู่นะคะ ใบขู่อันนี้ก็คือเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่ ของป่าชายเลนทั่วไปเลยนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนวัชพืชเลยอะค่ะ แต่คุณสมบัติของเขาอะเขาจะมีคุณสมบัติอยู่ในตัวของเขาเลยก็คือ มี ช่วยลดความดันเบาหวานนะคะ คนแก่ๆผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่นี้จะรู้เลยค่ะว่าตัวนี้มันมีความสำคัญยังไง และที่สำคัญเลยเด็กที่โรงเรียนพระพิมลแห่งนี้นะคะ ก็คือใช้ ชาตัวนี้เป็นโครงงานของเด็ก คือเด็กก็จะนำมาทำคือเห็น ปู่ย่าตายายนะคะ คือทานได้ เด็กก็เลยเอามาทำมาพัฒนาในการที่ว่าเอามาทำเป็นชา แล้วตอนนี้พอเราเข้ามาทำกิจกรรมกับเด็ก เราก็รู้ว่า ตัวนี้มันมีไอ้นี่เรามีสรรพคุณทางยานะคะ เราก็เลยนำมาต่อยอดเพื่อที่จะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ทานง่าย แล้วก็มีหน้าตามีรสชาติอะไรที่ดีมากขึ้นนะคะเราก็เริ่มจากการที่เราเก็บใบขู่นะคะ จากเนี่ยแหล่งทั่วไปเลยในธรรมชาติของเราเนี่ยค่ะ แล้วเริ่มจากการใบขู่เนี่ยนะคะ คุณสมบัติของเขาคือเวลาที่เราจะเก็บมาทำนะคะ เราต้องเก็บตอนเวลาที่เขาไม่มีแสงนะคะ เราต้องไม่เช้าเลยก็คือต้องเย็นเลยค่ะ ที่พอเวลาถ้าเกิดเขาโดนแสงหรือว่าถ้าเก็บในที่มีแสงแดดเนี่ยเขาจะเหม็นเขียวมากนะคะ แล้วก็ไม่มีความหอมอยู่ในตัว แล้วก็ฤดูกาลในการเก็บนะคะ ก็ต้องเป็นช่วงฤดูหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าแล้งที่เขาออกดอกแล้วก็ไม่ได้ แล้งก็คือใบก็จะเล็กนะคะ มีดอกกลิ่นก็จะฉุน แล้วก็จะมีความเค็ม อยู่ในตัวของเขานะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าเวลาที่เราเก็บเนี่ยอ่อนไปก็ไม่ได้ แก่ไปก็ไม่ได้นะคะ ก็คือต้องเก็บประมาณสักเหมือนยอดชานะคะ ที่เขาบอกว่าจะต้อง3ใบของข้างยอดของเราก็คือนับจากข้างบนมา3ใบนะคะ จนมาถึงตรงโคนเราก็คือใช้ไม่ได้ แล้วก็เวลาที่เราเก็บมาที่เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ หลังจากที่เราเก็บชามาได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องนำอันเนี้ยไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปหั่นแล้วก็ตากแล้วแต่ว่าพอเวลาที่มันเป็นชาของใบขู่ตัวเดียวเนี่ย มันทานแล้วมันไม่อร่อย มันไม่น่าทานด้วยกลิ่นของเขา มันจะมีความเหม็นเขียวอยู่ในตัวที่มันเป็นใบไม้ เราก็เลยต้องนำมาพัฒนาต่อยอดด้วยว่าเราก็ต้องนำใบเตยมาผสมนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนผสมที่นิดเดียวนะคะ เราก็ผสมเข้าไปใบเตยเราก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องเอามาหั่นตากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เพิ่มสรรพคุณทางยาให้เขาโดยที่เราก็ใส่ ตัวนี้นะคะสรรพคุณทางยาก็คือสูตรของเราก็คือจะเป็นหม่อนกับไม้ฝางนะคะแล้วก็ต่อไปข้างหน้าเราก็คิดว่าเราก็คงจะ มีสูตรอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะตอนนี้ที่เราใช้อยู่แค่2สูตรนี้ก็คือว่าพอเวลาเราเอามาผสมแล้วเราเอามาทำเป็นในนี่แล้วเนี่ยมันหอมนะคะเตยเนี่ยใส่เข้าไปแต่ว่าเราจะไม่ได้กลิ่นของเตยเลยนะคะเขาจะไปชูกลิ่นของขู่ขึ้นมาเวลาที่เรา มาทาน ก็จะได้กลิ่นของชาใบขู่เนี่ยชัดมากขึ้นรสชาติก็ดีทานก็ง่ายกว่าค่ะกับการที่เราใช้ขู่ล้วนๆนะคะช่วงอื่นที่เราเก็บไม่ได้ตอนแรกที่เราเก็บมาแล้วการที่เราจะไปเก็บไว้นะคะคือเราเอาไปตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปเก็บใส่ซองใส่ถุงสูญญากาศเก็บไว้เพื่อที่เวลาเราจะมาใช้หน้าที่เขาไอ้นี่ไม่ได้เราก็จะได้มาใช้ได้สูญญากาศมันก็คือจะคงสภาพของเขาไม่ให้สีเปลี่ยนไม่ให้กลิ่นเปลี่ยนไม่ให้มีลาค่ะ แล้วตอนเวลาที่เราจะเอามาทำเป็นชานะคะด้วยว่าเราต้องเอาผลิต ทุกอย่างเนี่ยค่ะส่วนผสมทุกอย่างไปคั่วเพื่อที่จะให้สารหอมระเหยของเขาออกมาเขาก็จะได้กลิ่นที่หอมมากขึ้นแล้วก่อนที่เราจะบรรจุเราก็ต้องเอาไปอบก่อนเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ นะคะอบเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะมาบรรจุใส่ซองใส่เป็นซองกระดาษนะคะเป็นซองกระดาษที่จะมีเยื่อกระดาษข้างใน แล้วก็มาใส่ซองฟอยล์ที่เขาจะเหมือนกันแสงนะคะเพราะชาทุกอันก็คือว่าถ้าเกิดมันโดนแสงแล้วมันก็จะไม่ดีเราก็จะเอาซองเนี้ยนะคะแล้วก็ใส่เป็นซองฟอยล์กันแสงค่ะแล้วก็จะมาติดสติกเกอร์ติดอะไรเพื่อที่จะแยกให้รู้ว่าอันนี้คือรสไหนกลิ่นไหนค่ะ เวลาทานเราก็ใส่น้ำร้อนนะคะใส่น้ำร้อนแล้วก็แช่ไว้ว่าน้ำร้อนเนี่ย1แก้วอย่างเงี้ยค่ะแก้วนี้ที่ซองชาเนี่ยเราสามารถที่จะเติมได้3ครั้ง นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นสูตรเย็นนะคะสูตรเย็นนี่ก็คือเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมาต้มนะคะใช้ระยะเวลาในการต้มจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวของเขาโดยที่เรายังไม่ทราบว่าเขามาจากไหนนะคะก็คือว่าเราก็จะได้อีกหนึ่งรสชาติที่ว่าจะได้ความสดชื่นกับเวลาที่เรากินถ้าจะหอมมีความหวานที่แบบติดปลายลิ้นหรือเข้าไปถึงในคอแล้วเนี่ยมันจะมีความสดชื่นมากขึ้นค่ะอันนี้สีเขียวนี่ก็เป็นสูตรใบหม่อนเหมือนกันนะคะเหมือนกับสูตรร้อนคือพอเวลาเราต้มมาเราก็จะได้เป็นสีเขียวอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็คือสูตรฝาง ฝางนี่ก็คือช่วยเลื่อนลมนะคะพวกคนที่เป็นเกี่ยวกับพวกปวดท้องประจำเดือนพวกวัยทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับประทานสูตรนี้ได้ดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะเป็นปวดท้องหรืออะไรแนะนำเป็นสูตรร้อนมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความสดชื่นหรือว่าเวลาร้อนๆอย่างเงี้ยแก้กระหายสูตรเย็นเนี่ยจะดีมากค่ะก็ช่วงนี้ที่เป็นสูตรร้อนนะคะเราก็จะมีขาย ในเพจของไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็ กฟผ.ของการไฟฟ้าที่จะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเอาไปแจกหรือว่าเอาไปรับแขกตอนเวลามีคนมาดูงานที่ไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสูตรร้อนและสูตรเย็นค่ะตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาไปอีกเรื่อยๆก็อาจจะมีสูตร อื่นๆต่อมาอีกนะคะแล้วก็คิดว่าสูตรเย็นเนี่ย จะเป็นการขายที่อาจจะได้แบบเผยแพร่ออกไปมากขึ้นแต่ตอนนี้เรายังได้แค่ตรงนี้ก่อนกำลังพัฒนากันต่อไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างนะคะที่เราได้เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาหรือว่าเป็นช่วงของในป่าก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างที่ทำขึ้นมาในวันนี้ได้ก็ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะของโรงไฟฟ้าบางปะกงแล้วก็โครงการภูมิชุมชนและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะไม่ว่าจะพาเราไปศึกษาดูงานไม่ว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็แพคเกจจิ้งนะคะพวกนี้ก็คือได้รับการสนับสนุนอันนี้ก็ของไฟฟ้านะคะแล้วก็จะมีเด็กของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มาช่วยออกแบบให้นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะสนใจสินค้าของในกลุ่มของเรานะคะก็ติดต่อได้นะคะเข้าไปดูในเพจของลุงหัวจากก็ได้ค่ะติดต่อมาที่กลุ่มของเราได้เลยในเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0894514257 ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อป่าชายเลนสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ยังพบว่าสัตว์น้ำก็เข้ามาอาศัยหลากหลายขึ้น ป่าชายเลนบริเวณโดยรอบก็มีความอุดมสมบูรณ์ตามไปด้วยค่ะ ของดีที่เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ ช่วยกันพัฒนาป่าชายเลนบ้านคลองหัวจากจนเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบางประกง อำเภอบางประกง จังหวัดฉะเชิงเทราให้เกิดป่าชายเลนที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ จากความมุ่งมั่นตั้งใจอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนขึ้น และก็ยังอยากจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชา ในการพัฒนามาปรับใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชุมชนค่ะเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น นำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ สร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้นะคะ ด้วยต้นทุนค่ะที่เป็นของที่มีอยู่ในชุมชนที่เป็นธรรมชาติที่เราได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นในชุมชนบ้านคลองหัวจากจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ค่ะ ครั้งต่อไปของดีบ้านฉันจะนำคุณผู้ชมไปตามหาของดีที่ไหนกันนั้นนะคะ ติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ